ความสำเร็จเป็นแนวคิดที่แตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคล ไม่มีคำตอบเดียวที่ใช้ได้กับทุกคน เพราะสิ่งที่คนหนึ่งมองว่าเป็นความสำเร็จอาจไม่มีความหมายสำหรับอีกคนหนึ่งเลยอย่างไรก็ตามหากเราต้องการหานิยามที่ครอบคลุมที่สุดความสำเร็จที่แท้จริงอาจหมายถึง การมีชีวิตที่เติมเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและสอดคล้องกับค่านิยมและเป้าหมายของตนเองบางคนอาจมองว่าความสำเร็จคือความร่ำรวยบางคนอาจมองว่าเป็นอิสรภาพทางเวลาหรือการมีความสัมพันธ์ที่ดีขณะที่บางคนอาจมองว่าเป็นการทำสิ่งที่รัก และเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นไม่ว่า คุณจะให้นิยามความสำเร็จอย่างไรสิ่งสำคัญคือมัน ต้องเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ และมีความสุของค์ประกอบของความสำเร็จที่แท้จริงหนึ่ง การมีเป้าหมายและความหมายในชีวิตคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้ใช้ชีวิตไปวันๆแต่พวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน และรู้ว่าตนเองต้องการอะไรเป้าหมายนี้อาจเป็นด้านการเงินอาชีพสุขภาพหรือความสัมพันธ์แต่สิ่งสำคัญคือเป้าหมายเหล่านั้น ต้องมีความหมายสำหรับตัวเองไม่ใช่เพียงเพื่อให้คนอื่นยอมรับตัวอย่างสตีฟ จ็อบส์มีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนแปลงโลกผ่านเทคโนโลยี อีลอน มัสก์ ต้องการทำให้มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่เดินทางไปดาวอังคารได้คนธรรมดาหลายคนอาจต้องการมีครอบครัวที่อบอุ่น หรือสร้างธุรกิจเล็กๆที่เลี้ยงดูครอบครัวได้ เมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณจะมีแรงผลักดันให้พยายามไปถึงจุดนั้นสอง ความสุขและความพอใจ ในชีวิตความสำเร็จที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับความสุขหากคุณร่ำรวยแต่ไม่มีความสุขหรือมีชื่อเสียงแต่เครียดตลอดเวลานั่นอาจไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริงองค์ประกอบของความสุขที่แท้จริงมีสุขภาพกายและใจที่ดีมีความสัมพันธ์ที่ดี ครอบครัวคู่รักเพื่อนได้ทำในสิ่งที่รักมีความสงบภายในจิตใจหลายคนเข้าใจผิดว่าความสำเร็จต้องแลกมาด้วยความทุกข์แต่ความสำเร็จที่แท้จริงคือการมีชีวิตที่สมดุลสามอิสรภาพ Freedom อิสรภาพเป็นหนึ่งในเครื่องหมายของความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพทางการเงิน มีรายได้มากพอที่จะใช้ชีวิตตามต้องการ อิสรภาพทางเวลาไม่ต้องทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ตัวเองหรือครอบครัวอิสรภาพทางความคิดมีสิทธิ์เลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ตัวอย่างบางคนอาจไม่ได้ร่ำรวยที่สุดแต่สามารถเดินทางรอบโลกได้ เพราะมีอิสรภาพทางเวลาเจ้าของธุรกิจที่สามารถปล่อยให้ธุรกิจดำเนินไปได้เองโดยไม่ต้องทำงานตลอดเวลาความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่แค่การทำเงินให้ได้มากที่สุดแต่คือการมีอิสรภาพที่จะใช้ชีวิตตามที่ต้องการ สี่ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่มีใครสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง หากต้องอยู่คนเดียวความสัมพันธ์ที่ดีเป็นส่วนสำคัญของชีวิตที่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีการให้ความสำคัญกับครอบครัวมีเพื่อนที่เข้าใจ และสนับสนุนการสร้างเครือข่ายทางสังคมที่ดี หากคุณมีทุกอย่างแต่ไม่มีใครให้แบ่งปันความสำเร็จนั้น อาจไม่มีความหมาย ห้า การพัฒนา และเรียนรู้ตลอดชีวิตคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่เคยหยุดเรียนรู้พวกเขามองว่าชีวิตคือการเดินทางและทุกวันเป็นโอกาสในการเติบโตแนวทางในการพัฒนาตนเอง อ่านหนังสือและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เรียนรู้จากความล้มเหลวพัฒนาทักษะใหม่ๆ เปิดรับมุมมองใหม่ๆ การเติบโตทางปัญญาและอารมณ์ทำให้เราสามารถรับมือกับชีวิตได้ดีขึ้น หก การให้และสร้างคุณค่าให้ผู้อื่นความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่แค่การได้รับแต่คือการให้การช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้นรูปแบบของการให้แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ ทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมบริจาคเงิน หรือสิ่งของให้กับผู้ที่ต้องการสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้อื่น คนที่มีทุกอย่างแต่เห็นแก่ตัวอาจไม่มีความสุขเท่ากับคนที่มีน้อยแต่รู้จักให้ ตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จในรูปแบบต่างๆหนึ่ง วอร์เรน บัฟเฟตต์ ความสำเร็จทางการเงิน และการให้มหาเศรษฐีนักลงทุนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และบริจาคทรัพย์สินส่วนใหญ่ให้การกุศลสอง แม่ชีเทเรซา ความมอสำเร็จในการให้และช่วยเหลือผู้อื่นอุทิศชีวิต ให้กับการช่วยเหลือผู้ยากไร้ โดยไม่แสวงหาผลกำไรหรือชื่อเสียงสาม เจ เค โรลลิง ความสำเร็จจากการทำในสิ่งที่รักจากนักเขียน ที่เคยล้มเหลวกลายเป็นนักเขียนชื่อดังระดับโลก ด้วยความพยายามและความรักในงานเขียนสี่ ริชาร์ด แบรนสัน ความสำเร็จที่สมดุลกับความสุขเจ้าของ Virgin Group ที่สร้างธุรกิจโดยมุ่งเน้นทั้งผลกำไรและความสนุกในชีวิต สรุป ความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไร ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่แค่เงินชื่อเสียงหรืออำนาจแต่เป็นการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย มีความสุข มีอิสรภาพ มีความสัมพันธ์ที่ดีและสามารถสร้างคุณค่าให้แก่โลก ไม่มีสูตรตายตัวสำหรับความสำเร็จสิ่งสำคัญคือคุณต้องกำหนดนิยามความสำเร็จของตัวเอง และมุ่งมั่นสร้างมันขึ้นมาในแบบที่เหมาะกับคุณที่สุดความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การไปถึงจุดหมาย แต่เป็นการมีความสุขกับเส้นทางที่คุณเดินไป หากคุณรู้สึกว่าชีวิตเดิมไม่เป็นไปตามที่ต้องการหรืออยากพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้น การรีเซ็ต ชีวิตใหม่ ใน สามสิบ วัน เป็นวิธีที่ท้าทาย แต่สามารถทำได้จริง แผนนี้จะช่วยคุณเปลี่ยนนิสัยความคิดและพฤติกรรมให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมสัปดาห์ที่หนึ่ง การเคลียร์พื้นที่และเริ่มต้นใหม่วันที่หนึ่ง สำรวจชีวิตและตั้งเป้าหมายหามุมสงบแล้วจดบันทึกว่าทำไมฉันถึงอยากเปลี่ยนแปลง ระบุสิ่งที่อยากปรับปรุงเช่น สุขภาพการเงินความสัมพันธ์ ความคิดหรืออารมณ์ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน Smart Goals เช่น ออกกำลังกาย ห้า วันต่อ สัปดาห์วันที่สอง จัดระเบียบสิ่งรอบตัว ทำความสะอาดห้องและที่ทำงานทิ้งของที่ไม่จำเป็นขาย หรือบริจาคสิ่งที่ไม่ได้ใช้จัดระบบไฟล์เอกสารและคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยวันที่สาม จัดการโซเชียลมีเดียและสิ่งที่บริโภคลบเพจกลุ่ม หรือบุคคล ที่ให้พลังงานลบติดตามเพจ หรือบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจจำกัดเวลาเล่นโซเชียลมีเดีย ให้อยู่ในช่วงเวลาที่กำหนดวันที่สี่ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินลดของทอดน้ำตาล และอาหารแปรรูปเพิ่มผักผลไม้โปรตีน และน้ำเปล่า ในมื้ออาหารวางแผนมื้ออาหารล่วงหน้าวันที่ห้า ดีท็อกจิตใจฝึกทำสมาธิวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีจดบันทึกความรู้สึกทุกวันหยุดคิดลบ และแทนที่ด้วยความคิดเชิงบวกวันที่หก เริ่มออกกำลังกายเลือกกิจกรรมที่ชอบเช่นวิ่งโยคะเวทเทรนนิ่งออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีวางแผนออกกำลังกายให้สม่ำเสมอวันที่เจ็ดวันแห่งการทบทวนและพักผ่อนทบทวนสิ่งที่ทำมาตลอด หก วันฉลองความสำเร็จเล็กๆและเตรียมแผนสำหรับสัปดาห์ที่สองทำ กิจกรรมที่ผ่อนคลายเช่นอ่านหนังสือฟังเพลงดูหนัง ที่ให้แรงบันดาลใจสัปดาห์ที่สองการสร้างนิสัยใหม่ และวางหลักฐานที่แข็งแกร่ง วันที่แปดปรับเปลี่ยน mindset อ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง ฝึกขอบคุณสิ่งดีๆในแต่ละวันฝึกพูดกับตัวเองในเชิงบวกวันที่เก้า วางแผนการเงินตรวจสอบรายรับ รายจ่ายตั้งงบประมาณและเริ่มออมเงินลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นวันที่สิบสร้างนิสัยการตื่นเช้าตื่นนอนให้เร็วขึ้นทีละ สิบห้า นาทีสร้างกิจวัตรตอนเช้าเช่นออกกำลังกายอ่านหนังสือดื่มน้ำอุ่น วันที่สิบเอ็ดพัฒนาทักษะใหม่เลือกทักษะที่อยากพัฒนาเช่นภาษาการเขียนการพูดเรียนออนไลน์ หรืออ่านหนังสือเกี่ยวกับทักษะนั้น วันที่สิบสอง บริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพ ใช้เทคนิค Pomodoro หรือ Eisenhower Matrix จัดตารางงานล่วงหน้าหลีกเลี่ยงสิ่งที่รบกวน สมาธิวันที่ สิบสาม พัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบตัวโทรหาหรือส่งข้อความถึงคนที่รักฝึกฟังอย่างตั้งใจแสดงความขอบคุณต่อผู้อื่น วันที่ สิบสี่ วันแห่งการสะท้อนตนเองทบทวนสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับแผนหากมีสิ่งที่ทำได้ไม่ดีพอ ให้รางวัลตัวเองเช่นกาแฟดีๆหรือกิจกรรมที่ชอบสัปดาห์ที่ สาม ลงมือทำและรักษาวินัยวันที่ สิบห้า ยี่สิบเอ็ด เน้นการปฏิบัติและปรับปรุงรักษานิสัยที่สร้างขึ้นมาเช่นตื่นเช้า ออกกำลังกายอ่านหนังสือเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ เช่นเขียนบล็อกวาดรูปเรียนออนไลน์ ฝึกสมาธิทุกวันเพื่อรักษาสุขภาพจิตกิจกรรมเพิ่มเติม วันที่ สิบหก ลองทำสิ่งที่อยู่นอก comfort zone วันที่ สิบแปด งดใช้โซเชียลมีเดียหนึ่งวัน วันที่ ยี่สิบ ทดลองใช้ชีวิตแบบมินิมอลิสต์สัปดาห์ที่ สี่ พัฒนาความก้าวหน้า และรักษาโมเมนตัมวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นนิสัยถาวรสร้างกิจวัตรประจำวันที่ยั่งยืนหมั่น ทบทวนเป้าหมายและปรับปรุงตัวเอง ใช้ Journaling หรือ Habit Tracker เพื่อติดตามพัฒนาการแบ่งปันแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น บทสรุปหลังจาก สามสิบ วันคุณจะรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนทั้งทางร่างกายจิตใจ และพฤติกรรมสิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอหากคุณรักษานิสัยที่ดีเหล่านี้ไปตลอดชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างถาวร